เดินเข้ามา
เราคือวาง
ระวังระวัง
เพราะบาทนี้
อะไรนะข้างในมันคืออะไรวะ
เออนั่นไง
มันคืออะไรก่อน
ไม่รู้
เห็นคุณลุงเขาว่ามันเป็นที่เก็บไอเอกสาร
นะ
เอกสารน่าจะข้างบนหรือเปล่า
ไม่น่าเก็บได้นะเหี้ยสภาพนี้
ใช่
พี่ดูหลังคาดิ
ไม่น่าเก็บได้นะ ไปตามไปช่างหลอนเสียว ตามไปช่างหลอนเสียวฮะ ตามไปช่างหลอนเสียวเดี๋ยวเลยปิดละ
นั่นแหละฮะลุงไม่มีไฟแกเดินได้ไงฮะ
เดี๋ยวก่อนเที่ยงคืนปิดละ
มาครับ
เดี๋ยวช่างหลอนเสียวตามต่อ
มาสวัสดีครับ
นะฮะใครอยากรู้ว่าตรงนี้มีอะไรนะ
สวัสดีวันนี้
ลองวอไปดิ
เรามา
บอกทีนี้
วันนี้เรามากลางป่ากัน กลางป่ากลางนี้กันครับ
ป่าจริงๆ
แล้วก็ ระวังทุกทิศทางจริงครับตอนนี้เพราะว่า
ใหญ่
กลัวทั้งพ่อใหญ่ กลัวทุกอย่างเลย
ตรงนี้ไม่
เดี๋ยวเอานี้นะ
ใช่ ไงพี่
เอาให้กระชับที่สุดนะ
อ่ะได้พี่
เราจะได้รีบมูฟนะ
ได้พี่ได้
แล้วเดี๋ยวไปเจอช่างหลอนเสียวเราปิดก่อน
ครับสวัสดีครับ15 คน 15ท่านนะ
นะเราปิดก่อนเที่ยงคืน นะเราปิดก่อนเที่ยงคืนก่อนนะฮะเดี๋ยวจะเจอ
สวัสดีนะ
ที่ช่างหลอนเสียว
วันนี้เอกอักไม่ได้เลยและเสียงดังไม่ได้เพราะว่าหนึ่งคือเราอยู่ป่าอยู่เขาแล้วใช่ไหมพี่นะ
ใช่อืม
ยังไงพี่อัด
ไม่รู้ ผมไม่รู้
ไปเรามุฟ
ไป รีบไป
ไป
เข้าไปไหน
มาเดี๋ยวผมรู้มุกเลยพี่กระชับเนาะ วันนี้กระชับเลยนะ มาสวัสดีครับวันนี้ผมต้องขอไฟฉาย สว่างๆหน่อยนะเพราะว่า ตะกี้กลัวพ่อใหญ่มากเลยตะกี้แล้วผมก็กลัวมากเพราะมันอยู่บนป่าบนเขา วันนี้อยู่บนป่าบนเขานะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูนี่กันว่าเพราะว่าเห็นพี่ป้อมกับพี่อาร์ตบอกว่ายังไม่เคยมาห้องนี้นะคือพูดตรงวันนี้อาจจะแบบ ไม่ค่อยผมพูดตรงผม ผีผมไม่กลัวเลยตอนเนี้ยผมกลัวแค่เนาะ สัตว์ใหญ่ครับ ตะกี้ก็เหมือนได้ยินเสียงเหมือน คือถ้าใครอยู่ตามแบบยังไงอะ แบบ ใกล้ๆสวนหรือว่าแบบสวนอยู่บนเขาหรือว่าอะไรพวกเนี้ยคือเข้าใจว่า จะได้ยินเสียงแบบเหมือนคล้ายๆว่า ประทัดไล่อะไรพวกเนี้ยแล้วก็ บางคนอาจจะแบบ ยังไงอะ โอ้โหผมกลัวมากเลย อาจจะมี แสงใครกระซิบ ไม่มีนะ นู่นพี่อาร์ตไปนู่นแล้ว พี่อาร์ตไปนู่นแล้ว ผมอยู่คนเดียว คือพูดง่ายว่า พี่อาร์ตกับพี่ป้อมแล้วก็น้องเบิร์ตเนี่ยคือ ต้องระวังข้างนอกครับเพราะว่าผม มันเดี๋ยวผมหาทางเข้าก่อนแป๊บนึงนะ พี่ครับเช็ควอลหน่อยพี่ เดี๋ยวผมขอหาทางเข้าก่อนนะคือ ทาง เฮ้ย อะไร เสียงอะไร ใช่ครับโอ้ คือ เสียงดังไม่ได้ด้วย ผมกลัวแบบแล้ว เห็นตัวใหญ่อย่างนั้นนะมาเงียบๆเลยนะครับอันตรายมากเลยนะ แล้วก็เนี่ย ทั้งระวังตัวใหญ่ทั้งระวังสัตว์มีพิษด้วย <laughs> ต้องขอโทษทีนะครับต้องขอโทษทีจริงๆ เอ้ย ดูมีตุ๊กแกไหม เอ้ยนี่เขานี่ อะไรวะเนี่ย ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย พี่อาร์ต อะไรวะ อย่ามาลั่นตอนนี้เด้อ ตกใส่หัวกูเด้อ โอ้โห มันจะเข้าไปดีไหมเนี่ย ดูฮะ ฝ้าย้อยหมดแล้ว เฮ้ย เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะดูคนหัว เอ้ยอ่ะเดี๋ยวไปอีกหน่อย แม่ผมกลัวดูดิฮะดูมันย้อยหมดแล้วเนี่ย ดูดิ โอ้ย โอ้ยอะไรแตนเหรอ มีรังแตนด้วย มา28ท่านครับ มาแล้วช่วย แชร์ช่วยกดไลค์ด้วยนะ ถ้าใครมาแล้วก็ติดตามมาด้วยนะครับถ้าใครยังไม่ติดตามนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ วันนี้เสี่ยงอันตรายมากนะครับวันนี้พูดตรงผมโคตรเสี่ยงเลย โอ้โห อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย พี่ป้อมพี่ป้อม พี่อาร์ตพี่ป้อม พี่ได้ยินผมเปล่าพี่ พี่ได้ยินผมป่ะพี่ เอา อยู่คนเดียวแล้วกู แล้ววอไปไม่มีใครตอบด้วย พี่ เช็คครับเช็ค ใครถือวอเบิร์ตถือเปล่า เฮ้ย ใครวะ เลื่อนได้ไงวะ เฮียสัน ตกใจดูกลัวจริงแต่กลัวเสียงดังไม่ได้ กลัวเสียงดังไม่ได้ด้วย พี่ได้ยินผมเปล่า
เช็คเช็คเช็คสัญญาณวอเช็คสัญญาณวอ
โอ้ยพี่โอเคผมได้ยินแล้วพี่โอ้ย
เมื่อกี้ใครปิดวอ
ไม่รู้พี่ไม่รู้ ใครจะปิดอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันเลื่อนได้ไงวะ เฮ้ย ใครแอบอยู่ปะวะ เฮียก็ไม่มีใครเลื่อนได้ไงวะ มา
ลงมาอยู่ที่รถนะพี่ลงมาเฝ้าประจำการให้
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ พี่เลื่อนเองเลยต่อหน้าต่อตาผมเลย เฮ้ยพี่
เย็นนะพี่ใจเย็นๆนะ
ไอ้เหี้ย ตะโกนก็ตะโกนไม่ได้ กลัวพ่อใดกลัวพ่อใหญ่ได้ยิน เหี้ย เฮ้ย เหี้ยขาสั่นเดี๋ยว เดินดิขาเดินดิขยับดิขาเหี้ย
เบานะเบาเสียงได้เบานะ
ครับ พี่มันเลื่อนเฮ้ย พี่ เฮ้ย เอาดิเฮ้ย ไหวครับไหวครับผมไหวอยู่ ไหวอยู่ คนเดียว มันเยื่อนได้ไงวะ สัตว์เอ้ย พูดคำหยาบไม่ได้ด้วยขอโทษทีครับอยู่ป่าอยู่เขาพูดหยาบไม่ได้ด้วย นี่ใครอยู่ข้างในกันที่นี่เนี่ย ไอ้เหี้ยมันเลื่อนนี่เว้ย เฮ้ยอยู่เฉยเด้ออย่าเด้อ ไม่ยุ่งกันนะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเดินไปข้างนอกแป๊บนึงนะ คือผมอยู่ข้างในบ้านไม่ได้อะ คือผมกลัวฝ้ามันหล่นด้วย แต่กี้ก็เลื่อนผมต่อหน้าต่อตาผมเลย เฮียชิบหายเฮ้ยเอาเฮ้ยไม่กลัวเว้ย แต่กูเสียงดังไม่ได้เว้ย
ที่มีสตินะครับ
ไม่กลัวเว้ย แต่เสียงดังไม่ได้เอ็กอักไม่ได้เว้ย มา พี่ตะกี้มีเสียงคนเคาะปูนพี่ อะไร อะไรวะ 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 เฮ้ยโอ้ย พี่ พี่อาร์ตพี่อาร์ต พี่อาร์ต พี่อาร์ตพี่ได้ยินไหมเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่เป็นไงพี่ผมไม่วิ่ง แต่ผมไปไม่ไหนไม่ได้เหี้ยขำตัวเอง
ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆเลยครับใจเย็นๆเลย
โอเคพี่ มา สัตว์เลย ไม่วิ่งเว้ย เหี้ย มันสั่นได้ยังไงวะ มันมาได้ยังไงวะ ครับพอดีพี่อาร์ตกับพี่ป้อมแล้วน้องเบิร์ตคอยดูข้างล่างให้นะคือ ยังอยู่ครับรอบข้างให้นะคือ ถ้าพ่อใหญ่มาก็ ถ้าพ่อใหญ่มาพี่อาร์ตกับพี่ป้อมอาจจะให้ส่งสัญญาณนะพี่นะ เฮ้ยเฮีย
ใช่ครับ
เดี๋ยวตรงเนี้ย ผม ตรงเนี้ยมันบ่ออะไรผมไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูสักนิดนึง เฮียอุ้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 ยนี่ผมเอง เฮ้ย สัตว์เอ้ย โอ้ยเดี๋ยวดูตำรวจก่อนหลังคามันจะถล่มใส่หัวเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวไปห้องกัน ไม่บอกอะไรวะ เฮ้ย ด้วย บอกเลยว่าเฮ้ยอย่าระแวงนี้เว้ยเฮ้ย อะไร ระแวงหมดแล้วกู บอกเลยว่า เฮ้ย เขาเลี้ยงอะไรวะเนี่ย ดูครับยาวมากเลยเนี่ย พี่เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องสักหน่อยนะพี่นะ
โอเคครับโอเค
เสียงอะไรวะ เฮ้ย มาครับ46คนดู มาแล้วช่วยแชร์ด้วยเด้อ โอ้ย โอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ยมีห้องน้ำด้วย เดี๋ยวตั้งกล้องตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูห้องน้ำ เฮ้ยเอาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวทำไมไฟกูหลีจังวะ เฮ้ยไฟหลีเกิน ผมต้องขอเปิดไฟสว่างสว่างหน่อยนะ เฮ้ย คือผมมันเปิดไฟ หลีไม่ได้อะ พ่อใหญ่ก็กลัว ดู สัมภเวสีก็กลัวพูดงั้นกับผีแหละมา พี่มีอะไรให้ผมทำป่ะพี่ผมจะตั้งกล้องกันนะ
ครับเอาทำเวลาที่ดีที่สุดครับพี่
โอเคพี่โอเคไม่มีอะไรนะพี่เนาะเดี๋ยวผมเล่นตามเวลานะพี่นะ
โอเคครับกระชับที่สุดพี่
โอเคพี่โอเค ผมขออยู่เงียบๆนะเฮ้ยได้ยินไหมเอาตรงนี้ใกล้ๆว่ะ อยู่เงียบๆนะขออยู่เงียบเลยอันนี้ยังเงียบจริงๆ เฮ้ย ได้ยินไหม มีเสียง เฮ้ย เฮ้ย พี่มีคนลากของข้างใน
เสียงมาจากไหนเสียงมาจากไหน
อยู่ในห้องพี่อยู่ในห้องน่าจะเป็นตู้มั้งไม่รู้
ตู้อะไรเหรอ
ไอ้เหี้ยมือสั่น ใช่ตู้ปะวะ
มีเรื่องด่วนแล้วพี่เตรียมตัวเลยครับเตรียมตัวลงมาเลยลงมาเดี๋ยวนี้เลยลงมาเลย
โอเคพี่โอเคครับโอเค ต้องขอโทษนะคุณดู กระชับมากวันนี้น้อยมากครับผม วันนี้ ไลฟ์น้อยมากครับใช้ตู้ปะวะ โอ้ย
ไลค์นะอย่าเพิ่งปิดไลค์นะ
โอเค
ไลค์เข้าต่อในรถนะ
โอเคโอเคพี่ ใช้ตู้วะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ใคร เฮ้ย เฮ้ย
พี่ด่วนๆเลยฮะ
โอเคพี่ โอเคโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวลงไปเลยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย ไปไปไปลงลงลงยายบอกให้ลง อุ้ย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  ระวัง ระวัง
ครับตอนนี้ผมตามรถรอแล้วพี่เร็วๆด่วนเลยฮะ
เอา โอเคโอเคโอเคพี่